สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ
สวัสดีครับคุณสุภัสรา
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว <laughs> มาแล้วอ้าวช่วงเวลาดีๆนะครับคุณผู้ชมครับ 15:30 น.โดยประมาณนะฮะ
ค่ะ
มาเจอกับเราสองคนแบบนี้แน่นอนครับข้อความ LINE เนี่ยเรายังรอจากคุณผู้ชมนะ
ใช่งั้นวันนี้ LINE เนี่ยเอาเรื่องเกี่ยวกับบัตรคนจนอันนี้คือชื่อเล่นแต่ชื่อจริงๆก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณผู้ชมขาใครมีแล้วใครยังไม่มีแสดงตัวกันออกมาหน่อยนะคะคนที่ยังไม่มีเนี่ยมีข่าวดีด้วย
ครับ
เขาบอกว่าปีหน้าเดี๋ยวจะได้ลงทะเบียนแล้วค่ะเอารายละเอียดเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ล่าสุดทางรัฐมนตรีกระทรวงการคลังว่าการกระทรวงการคลังค่ะได้ออกมาแถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับการลงทะเบียนรอบใหม่ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกไม่นานแล้วนะคะประชาชนทั้งหลายจะได้ลงทะเบียนกันและยังบอกอีกว่าปีนี้น่ะจะมีคนมาสมัครในโครงการเพิ่มกว่าปีก่อนๆแน่นอนเนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะ
ก็หวังว่าจะครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
หลักเกณฑ์ในการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นั้นนะครับจะมีการเพิ่มหลักเกณฑ์ในการคัดกรองครับอย่างเช่นเพิ่มหลักเกณฑ์รายได้ครัวเรือนจำนวนครอบครัวจำนวนบุตร สินทรัพย์รถยนต์บ้านที่ดินนะครับทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะมาประเมินด้วยนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างอย่างเช่น
ค่ะ ตัวอย่างเช่น
บ้านบางคนบอกว่ามีบ้านอยู่แล้วบางคนบอกว่าเอ๊ะก็ทั้งที่แล้วไม่ได้ก็เพราะว่ามีบ้านนี่แหละแต่อย่างนี้บ้านยังผ่อนอยู่หรือเปล่า
โอ้ไม่ได้เป็นแบบมีเงินซื้อมาทั้งหมดอะผ่อนน่ะ
แล้วที่ดินล่ะเป็นที่ดินประเภทไหน
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเป็นที่ดินสปก.จะมีการนำมาพิจารณาด้วยหรือไม่อะไรแบบนี้แหละครับ
อ๋อหลายข้อนะ
ซึ่งงานนี้ทางด้านกระทรวงการคลังครับก็ย้ำว่าจะพิจารณาทุกอย่างอย่างรอบคอบรัดกุมชัดเจนเพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำและไม่ให้ตกหล่นด้วยไง
ดีค่ะ
ตอนนี้นะครับมีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยประมาณสัก 13,600,000 คน
ค่ะ
ในการเปิดลงทะเบียนเพิ่มก็คาดว่าน่าจะมีเพิ่มนะฮะรวมแล้วประมาณสัก15 ล้านคนก็ถือว่าครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะ
โอ้ก็เยอะขึ้นนะคะทางรัฐเองย้ำแบบนี้ค่ะบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องงบประมาณอ่ะพอแน่นอนเพราะว่าคนที่มีรายได้น้อยต้องได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐ งานนี้คาดว่าน่าจะมีการลงทะเบียนได้ในช่วงต้นปีหน้าและจะเปิดให้ลงทะเบียนแบบตั้งจุดรับหลายคนเป็นห่วงไงถ้าให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันผ่านเว็บไซต์อีกโอ้ย
ใช่ ปวดหัวแล้วบางคนงง
งง ใช่
เอาก็พูดตรงๆกันถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานภาครัฐไปตั้งซุ้มตั้งเต็นท์รอรับคนพวกนี้มันจะง่ายขึ้น
แค่ถือบัตรประชาชนมามาลงทะเบียนได้เลย
ครับ
นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะคะแถมยังมีโครงการเตรียมจ้างนักศึกษาจบใหม่อีกประมาณ 10,000 คนนะคะมาประจำจุดลงทะเบียนก็จะได้มีงานทำกันไป
ผมว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ช่วยกันแบบครบวงจรจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จด้วยนะครับเอางี้ ใครเป็นคอเล่ามาเลยมาเลยคอเล่ามาเลย
อ๋อ
มา
มากิน
มาเล่าเรื่อง
อ๋อมาเล่าข่าว
<laughs> ไทยรัฐของเรานะครับเปิดโครงการไทยรัฐตามล่าหาคอเล่า บอกแบบนี้แล้วกันว่าเปิดรับสมัครแล้วนะเปิดรับนานแล้วด้วย
ใช่ใช่ ตั้งแต่วันที่8พฤศจิกาค่ะจนถึง30พฤศจิกายนสิ้นเดือนไปเลย
<laughs> ครับอ่ะ
ส่วนคุณสมบัติเนี่ยตามนี้เลยอายุ20ปีขึ้นไปไม่จำกัดเพศไม่ต้องมีประสบการณ์วิธีการสมัครนะคะคุณผู้ชมเนี่ยทำคลิปเล่าข่าวของตัวเองเนี่ยไม่เกิน1นาทีอัพลง YouTube อัพลง TikTok แล้วก็ส่งลิงก์นั้นมาน่ะส่งมาที่ไหนส่งมาคอเล่าไทยรัฐ @thairath.tv ค่ะ
อ่ะสแกน QR Code กันได้นะครับถ้าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือเข้าไปดูใน Facebook Fanpage ไทยรัฐทีวีง่ายมากอ่ะใน Facebook อ่ะแค่พิมพ์คำว่าไทยรัฐทีวีก็ขึ้นแล้วนะครับสำหรับแฟนเพจนี้นะฮะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เนาะ
ใช่ใช่ ตอนนี้มีเวลาอีก2สัปดาห์นะอีกครึ่งเดือนลองมา
ครับ
อยากมีเพื่อนใหม่บ้างอะค่ะเพื่อนเก่าๆนั่นเบื่อหน้าเหมือนกันนะบางทีอะ
<laughs> คงจะหมายถึงคนอื่นไม่ได้หมายถึงผมหรอกเนาะ
ใช่
<laughs> คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับอยากจะให้ดูแล้วก็ลองฟังเสียงจากคลิปนี้ดูครับ
ไหนคะ
เฮ้ยไม่ใช่ให้เต้นตามนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ให้ฟังไปก่อนแต่ให้ดูข้อความที่ขึ้นอยู่
อ้าว พยายามอ่าน
ด้านหลังรถกระบะคันนี้สรุปแล้วมันอะไรยังไงช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว คุณผู้ชมครับผมจะบอกแบบนี้ว่าอยู่บ้านอย่านิ่งดูดายให้ส่งข้อความไลน์มาคุยกับเรา
ใช่ใช่ใช่
นะ
ในทุกๆประเด็นที่เรานำเสนอ
ครับ
ประเด็นเนี้ยอยากถามคุณผู้ชมเหมือนกันแต่ยังไม่บอกนะว่าเป็นเรื่องอะไรให้ดูก่อน
เนาะ อ่ะ
แล้วค่อยส่งมานะคะ
ให้ดูกันก่อนนะครับกับคลิปนี้ดูหน่อยซิว่าท้ายรถกระบะคันนี้เอ๊ะเขาเขียนว่าอะไรครับ
เฮ้เฮ้
คือบางคนดูคลิปแล้วเนี่ย
เฮ้เฮ้
พูดตรงๆนะ
เฮ้
ไม่ทันได้อ่านเพราะอะไรตอนนี้สุภัสราไม่เป็นอันอ่านแล้วเต้นอย่างเดียวเดี๋ยวสุภัสรา
อ่ะ อ่ะ โอ้เพลงมันมาก
ก็เพลงมันอันนี้เข้าใจแต่อยากให้อ่านข้อความนี้ก่อน
แล้วยังไงอ่ะ เอาเดี๋ยวพยายามอ่านอยู่นะ
ดูสิเขาเขียนว่าอะไรนะ
โอ้ มันก็ตาลายๆเหมือนกันนะ
โอ้โห ดูไฟโอ้ไฟนี่ก็ใช้ย่อยอยู่เหมือนกันนะ
โอ้วิบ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 เหมือนกันนะ
นี่แช่ขวาแช่ขวาอะไรอย่างแล้วก็ซ้ายว่าง
ซ้ายว่าง
เข้าข้างบ้างก็ได้ซ้ายว่าง
บ้าง
อุ้ยเข้าอะไรก็บ้างก็ได้ต้องรอให้เขาด่าอุ้ย
เออ อุ้ย
คือมันเหมือนเป็นข้อความลักษณะว่าเตือนนะเนาะว่าอย่าจะแช่ขวา ถ้าเกิดว่าขับช้าถ้าแช่ขวามันก็ไม่ถูก
<laughs> ใช่แต่เขาไม่ได้บอกใครเจาะจงนะ
ไม่ได้บอกใครนะแต่ถ้าใครไปอ่านแล้วเนี่ย
ไม่ได้เจาะจง
มันรู้สึกนะ
<laughs>
รู้สึกนะเหมือนเอ๊ะเขาด่าเราหรือเปล่า
เหมือนเวลาไปทักอะไรแล้วของมันเข้าตัวค่ะอารมณ์อย่างนั้นเลยอ่ะ
<laughs> อารมณ์แบบนั้นอ่ะ แต่ให้ดูกันบางทีมันก็แปลกๆเหมือนกันเพราะไอ้ลักษณะแบบเนี้ยเราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะคุณสุภัสรานะ
ไม่ได้เห็นนะแล้วคลิปนี้เขามีคนถ่ายไว้ก็เราเอามาลงนะคะแล้วคนถ่ายก็คือคนขับตามหลังนั่นแหละ
เออ
ไม่รู้โดนไปหรือเปล่า <laughs> ที่เขาเขียนไว้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
<laughs> ใช่ไหม
เอาชาวเน็ตเขาเห็นคลิปนี้แล้วเขาก็แสดงความคิดเห็นแต่ทีนี้เขาแบ่งเป็นสองฝ่ายแบบนี้คุณชนะ
ยังไงครับ
ฝั่งแรกเนี่ยเขาบอกว่า
เอาปรบมือเหรอ
ถูกใจ
เออ
ถูกใจใครขับช้าเนี่ยอยู่ซ้ายซะบ้างเอาแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกไม่เหมาะสมนะแสงไฟหลอด
เออ เออ
LED แบบนี้กลางคืนมันแยงตาคนขับหลัง
เอางี้ละกันถ้าพูดถึงเรื่องของข้อกฎหมายนะ
เป็นยังไงคะ
กรณีที่เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับการตกแต่งไฟหน้าหรือว่าไฟท้ายให้มีสีที่มันผิดปกติก็ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนดัดแปลงอุปกรณ์ส่องสว่างในลักษณะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ร่วมใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆก็ถือว่าเป็นความผิดตามพรบรถยนต์พุทธศักราช
ค่ะ
2522 ก็มีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 2,000 บาทนั่นคือตามข้อกฎหมายนะและผมก็ยังไม่ได้บอกว่ารถคันนี้เขาทำผิดหรือเปล่าเพราะคนที่จะบอกว่าผิดหรือถูกอะไรยังไงก็ต้องไปถามทางเจ้าหน้าที่เขา
ค่ะ ใช่
ถูกไหม
เราแค่นำเสนอข้อกฎหมายให้ได้รู้กันเพราะว่าบางคนเนี่ยนอกจากการตกแต่งลักษณะแบบนี้แล้วมันมีการตกแต่งถึงขั้นตกแต่งไฟท้ายซึ่งปกติมันก็มีสีแดงสีส้มใช่ไหมแล้วก็สีขาว
เออ คือปกตินะไม่ได้เห็นเป็นไฟอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนไอ้สติ๊กเกอร์ท้ายรถ10 ล้อ
เอาว่าไง
อะไอ้พวกแบบ รถซื้อแกงจะให้แรงได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยเคยเจอแต่พูดอย่างเงี้ย แต่ไอ้เป็นข้อความอย่างเงี้ยเออมึงไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอจริงๆนี่เป็นครั้งแรก
โน โน
นวัตกรรมใหม่เอาเดี๋ยวคุณตำรวจดูหน่อยแล้วกันว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะเอาทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูน้องหมาค่ะน้องหมาเขาน่าจะคิดว่าเขาไม่ใช่หมาอีกต่อไปแล้วเขาคือคนไปรษณีย์มาเหรอรีบไปรับเลยค่ะ
ครับ ครับ โอ้โห โอ้โห
ไงล่ะ
นี่
นี่
แล้วอะไรพังอ่ะ
ประตูพัง
กำแพงพังประตูพังเลยเหรอ
โอ้ย โอ้ยดีใจไงสั่งของออนไลน์ไว้แล้วมันมา รีบไปรับพัสดุแป๊บนึง
เดี๋ยวสุภัสรา
ค่ะ
สุนัขที่ไหนสั่งของออนไลน์ได้
แม่สั่งแล้วก็จะรีบไปรับของให้แม่รีบแรงไปหน่อยประตูพังแม่พัวเห็นไหมคะ
อ๋อแม่สั่ง แม่พัวตีที่หัวบอกลูกใจเย็นไม่ต้องคึกขนาดนั้น
แล้วเห่าด้วยนะเฮ้เฮ้เฮ้
แต่เอางี้นะสุภัสราคุณก็เป็นคนนิยมชมชอบหมา
ใช่ใช่ใช่
เจ้าพันธุ์เนี้ยโกลเด้นใช่ไหม
โกลเด้นรีทรีเวอร์ค่ะ
แรงมันเยอะนะ
แรงมันเยอะต้องให้เขาได้ทำกิจกรรมไม่งั้นเขาจะรู้สึกเครียดแล้วก็มาทำลายข้าวของในบ้าน
<laughs>
จริงๆ
แต่โกลเด้นมันดีอย่างหนึ่งเอามันทำลายข้าวของในบ้านแต่มันไม่เคยกัดคนนะเอา
ไม่กัดค่ะเลี้ยงกับเขาบอกว่าเลี้ยงกับเด็กได้
ใช่ไหม เอาอย่างนี้เห็นแบบนี้แล้วผมว่านะลองเพิ่มนวัตกรรมเข้าไปคือ
น่ารักดี
สุนัขสามารถเซ็นรับพัสดุได้ นะมันออกมาข้างนอกเงี้ยแล้วมันชอบมากเลยเจอกับพนักงานมาส่งของเนี่ย
ใช้วิธีการเขียนก็ไม่ได้นะใช้วิธีเลียเอา
<laughs> ลองดู
ได้ไหมได้ไหม
อ้าวคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันบ้างมีคนคนหนึ่งเขาไปหาปลา
ค่ะ
ไม่ได้ปลา
เอาทำไมล่ะ
แต่ได้สิ่งนี้มาแทน
เอา
เอ้ยอย่ามาว่างพี่โรด แกไป เอาว่างไว้ขาขนุนไป เอาว่างกันว่าค่อยๆว่าง เออนั่นละ ค่อยๆว่างมันมาป่ะนี่
อุ้ยพี่
ที่ค่อยๆวางค่อยๆถือนั่นน่ะ
โอ้ย <laughs>
ระเบิดนั่นน่ะแล้วดูไปเรื่อยๆนะถามว่ายังไงถอดสลักหรือยังถอดแล้วครับเฮ้ย ถอดสลักออกแล้วเหรอ
ถ้าถอดสลักแล้วไม่ต้องเดินมาหาแล้วนะ
วางเลย วางเลย วางตรงนั้นแล้วรีบออกมานี่รีบแล้วใช่ไหม
ไม่รีบแล้วแหละรีบแล้วแหละ
โอ้
ก็วิ่งอยู่นะแต่วิ่งไม่ดูไม่ค่อยรีบเท่าไหร่เลยอ่ะพี่ขา
เล่าถึงเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงคือเรื่องของเรื่องนะครับนายบุญโตซาฮาดนะครับอายุ50ปีเป็นราษฎรบ้านโนนตุ่นตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ซึ่งเป็นคนที่ไปหาปลาตามลำน้ำลำคลองชลประทานแถวนั้นน่ะ
เออเจ้าขึ้นมาโลด เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาทางบนเลย
เขานำลูกระเบิดขึ้นมาจากน้ำครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ไปวางไว้ตรงถนนตามคำแนะนำของใครรู้ไหม
ของใครคะ
ของนักข่าว
เอาพี่นักข่าว
<laughs> พี่นักข่าวก็ไปทำข่าวตรงนั้นพอดีไง
โอ้พี่นักข่าวโอ้ตายตาย
นายบุตโตบอกว่า ช่วงเนี้ยน้ำในคลองชลประทานน้ำมันเริ่มแห้งขอดตัวเขาเลยวางตะข่ายจับปลา
ค่ะ
ระหว่างที่เดินเล่นอยู่แถวริมคลองเนี่ย
ขนาด
ไปเจอลูกเหล็ก
ไหน
ขนาดมันเหมาะมือเลยนะสุภัสรา
เอามาจับดูหน่อย
จับกำลังดี
ค่ะ
เอ๊ะไอ้ลูกเหล็กนี่มัน
M67
ยังไงนะมันมีตัวเลขแล้วมีอักษรภาษาอังกฤษ
มีตัวเลขด้วยเหรอ
มีตัวเลขด้วย
อุ้ย
คือมีอักษรภาษาอังกฤษและตัวเลขติดกัน
ค่ะ
ว่า
ว่า
M67
<laughs>
M67 คุณลองเดาดูหรือคนที่รู้อยู่แล้วก็น่าจะรู้แหละ
เออ
ไอ้ M67 นี่มันคืออะไร
อื
มันคือระเบิด
จริง
แล้วเป็นระเบิดสังหาร M67 ตายนะครับ
<laughs> ระเบิดไหนไม่ตายบ้างคุณเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
เอ้าเบื้องต้นตำรวจระบุว่าลูกเหล็กที่พบเนี่ยก็อย่างที่บอกมันเป็นระเบิดสังหารและยังคงใช้งานได้แม้ว่าจะจมอยู่ในน้ำเป็นเวลานานมันก็ใช้ได้อยู่ดีมันตูมตามขึ้นมาได้
นั่น ซะอย่างนั้น
จากนั้นตำรวจค่ะเอาเชือกมากั้นไว้
กันนี่อย่างนี้กั้นไว้ก่อน
เนี่ยป้องกันไม่ให้ใครที่ไม่มีความเกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาในบริเวณนี้
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็เร่งประสานให้เจ้าหน้าที่ EDM
EDM โอ้ก็เปิดไฟเต้นกันระเบิดเถิดเทิงจะบ้าแล้วไม่ใช่
เจ้าหน้าที่ LED
LED ก็มาเป็นไฟวอบแวบวอบแวบมาสิไม่ใช่
เจ้าหน้าที่ EOD
EOD เฮ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้วชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
นั่นแหละ
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ตั้งใจฟังเราเป็นมุกออฟฟิศที่ทางทีมงานนั้นเขียนมาให้เพื่อเราจะได้มามอบความสนุกสนานให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ กราบขอบคุณและสวัสดีครับ
ใช่ค่ะข่าวนี้เนื้อหาไม่ได้มีอะไรเลยจะเล่นมุกตอนท้ายนี่แหละไม่มีอะไรพูดจริง
เอาสนุกก็สนุกไปถ้าไม่สนุกทนฟังครับทนฟังอย่าเพิ่งหนีไปไหนครับ
แต่ว่าเอาบอกก่อนนะคะว่าถ้าใครไปเจอวัตถุประหลาดแบบนี้แจ้งเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะคะอย่าถือแบบนี้นะคะเดี๋ยวถือแบบพี่นะ
ใช่ นี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เนาะ
มันอันตรายนะคะ
ตกอกตกใจหมดเลย
อ้าวทีนี้ช่วงนี้แม้ว่าบางพื้นที่เนี่ยมันจะเย็นแล้วแต่บางพื้นที่มันยังร้อนอยู่นะตอนกลางวันอ่ะ
ก็จริง
ร้อนตับแลบเลยนะแดดเปรี้ยงๆเลยนะพี่คนนี้บอกว่าผมร้อนมากผมอยากดื่มอะไรเย็นๆเอาให้ถึงเย็นไปถึงไส้เลยอ้าวเป็นยังไงไปดูค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> คือมันกระหายขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่คะ
โอ้โหแล้วโอ้โห โอ้โห นี่ทั้งคอขวดหายไปเลยนะ
พี่หนูขอละค่ะ
ทำไมอ่ะ
ให้หลอดอาหารได้ทำงานบ้างนะคะ
โอ้โห
พี่แหย่ลงไปถึงกระเพาะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อุ้ยเหมือนเทลงไปในกระเพาะเลย
ใช่กะไม่ให้หลอดอาหารทำงานเลยอ่ะ
อุ้ยคงจะกระหายมากแหละดูหันไปมอง <laughs> เขิน
เขิ นนิดนึง
เอาอย่างนี้แล้วกันนะค่อยๆดื่มค่อยๆกินคือถ้า กลัวมันจะสำลักใช่ไหม
แล้วถ้ามันไหลลงไปล่ะ อันตรายนะ
เนาะค่อยๆดื่มค่อยๆกินนะครับ
ค่อยๆค่อยๆทีนี้มาดูเรื่องของแท็กซี่เอาแต่ต้องบอกก่อนนะว่าแท็กซี่ดีก็มีแท็กซี่ที่มีปัญหาก็มีเราก็เลยเลือกนำมาเสนอเนี่ยนะคะเอาแท็กซี่รายนี้เขาบอกว่าเขาไปเจอผู้โดยสารทีนี้ผู้โดยสารเนี่ยบอกว่าจะไม่อยากขึ้นทางด่วนแท็กซี่บอกว่าขึ้นสิมันจะได้ไปถึงเร็วๆ
อ่ะ คุณผู้ชม ใช่ ครับ
คุยกันไปคุยกันมากลายเป็นทะเลาะกันนะคะก็เลยลงไปขึ้นคันใหม่แต่ทีนี้แท็กซี่คันเดิมเข้าไปขวางเลยบอกว่าไม่ให้ขึ้นคันใหม่อะไรเป็นคลิปด้วยดูคลิปค่ะ
เออ
เอา
แล้วจะไปส่งไหมเนี่ย
ไปสิ ไปส่ง
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปิดประตู
ฮัลโหล
เอาปิดประตูแล้วพี่ไป
ต้องบอกว่ามันจะร้องเรียน ก็บอกว่าไม่ไปก็ไม่ขึ้นทางด่วนก็ต่อรถให้
เอา
ลงไปดิ
พอมันลงปุ๊บมันเรียก
ผมต้องรีบขึ้นเครื่องนะ
เขาจะไม่ทัน
ผมต้องรีบขึ้นเครื่องนะลุง
เขาจะไม่ทันเครื่องปิดประตูผมเลย
ลุงก็ไปสิ
ไปไหนครับ
จะไปส่งเขา
ใช่ทางหัวมันดิ
เอาไปพูดอย่างนี้ได้ยังไง
เอ้า
โอ้โห เถียงกันเดือดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะเรื่องราวมันยังไงเนี่ยคุณสุภัสราครับ
เอาเดี๋ยวเล่าเลยละกันคลิปนี้ถูกแชร์ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ที่2นะคะคนที่ถ่ายคลิปนี้และเอามาโพสต์ไว้ใน Facebook ของเขาก็คือคนที่นั่งอยู่ในรถเป็นผู้โดยสารนะคะ
อืม
แล้วเพจนี้ก็เอามาแชร์ต่อเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เองค่ะประมาณบ่ายโมงผู้โดยสารเนี่ยเป็นผู้ชายโบกรถแท็กซี่มาจากโรงแรมแถวๆสุขุมวิทจะไปมหาวิทยาลัยแถวรังสิตจะไปตรวจ
ครับ อืม
ATK
อืม
แล้วก็จะเอาผล ATK เนี่ยขึ้นเครื่องกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
ครับ
ทีนี้พอขึ้นแท็กซี่ปุ๊บโชเฟอร์บอกว่าขึ้นทางด่วนไหมทางด่วนไหมพี่จะได้ไปถึงเร็วๆแต่ผู้โดยสารบอกว่าไม่เป็นไร
อืม เออ อา
ช่วงนี้เส้นวิภาวดีเนี่ยนะออฟฟิศเราเนี่ยช่วงเวลานั้นรถมันไม่ติดแต่โชเฟอร์บอกว่าไม่ได้พี่มันต้องขึ้น
อืม อ้าว
เถียงไปเถียงมาค่ะกระทั่งผู้โดยสารบอกว่าพี่ผมไม่ขึ้นถ้าพี่ไม่หยุดเนี่ยผมจะโทรแจ้งสายด่วน1584ก็คือกรมการขนส่งทางบกแล้วนะ
เออ อา
โชเฟอร์ไม่พอใจขึ้นมาเลยค่ะไล่ผู้โดยสารลงเลย
คือต้องบอกไว้ก่อนนะการขึ้นหรือไม่ขึ้นทางด่วนเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของผู้โดยสารจริงๆนะเพราะว่าคนจ่ายตังค์อะค่าทางด่วนมันเป็นใครอะก็ผู้โดยสารไง
ค่ะ <laughs> ใช่
ถูกไหมล่ะเอางี้ละกันคุณผู้ชมครับจากนั้นฮะโชเฟอร์แท็กซี่คันดังกล่าวนะครับพยายามเรียกแท็กซี่ให้บอกเอางั้นลงจากแท็กซี่ผมแล้วไปขึ้นคันอื่น
ค่ะ
แต่ผู้โดยสารเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่มั่นใจไงผู้โดยสารอ่ะเขาบอกเดี๋ยวเขาเรียกเอง
ค่ะ
แต่ทีนี้พอคันใหม่มากำลังขึ้นเนี่ยไม่ได้กำลังขึ้นหรอกขึ้นมาคันใหม่แล้วโชเฟอร์คันเดิมไม่ยอมให้ไปครับ
มาเปิดประตูด้านหน้าค้างไว้แล้วก็ทำเป็นพูดคุยกับคนขับคันใหม่อ่ะ
แล้วก็ตามในคลิปนั่นแหละ
โอ้
ยื้อยักกันไม่ให้ออกไม่ให้ออกแล้วก็พูดคุยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตามในคลิปแหละครับคุณสุภัสราครับ
เนี่ยข้อมูลทั้งหมดทีมข่าวได้มาจากการพูดคุยกับผู้โดยสารนะคะตอนนี้นั่งเครื่องกลับไปที่บ้านและที่ต่างจังหวัดบอกว่าการกระทำของโชเฟอร์เนี่ยลักษณะเหมือนการข่มขู่ข่มเหงจิตใจเบื้องต้นเขาโทรไปแล้วนะแจ้งแล้วนะคะที่กรมการขนส่งทางบกแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวกลับมาจากต่างจังหวัดเดี๋ยวจะไปแจ้งความค่ะ
เอาล่ะ คุณผู้ชมครับเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่านะครับไปติดตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สะบัดข่าวเด็ก สะบัดข่าว เขาบอกว่าไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่เท่านั้นที่มีความลับ
ฮะ
เด็กก็มีความลับได้น้องผู้ชายคนนี้เขามีความลับเป็นเรื่องส่วนตัวแต่แอบมีคนถ่ายเอาไว้ความลับคืออะไรไปดูค่ะ โอ้ย
ไอ้หนู ทำไมสะดุ้งแรงงั้นเรา
เออก็มีความลับไง แล้วมีคนมาเปิดโปงไง
อ๋อ ก็คือประมาณว่าคือเขากำลังซ้อมรำอยู่
ใช่ และความลับของน้องก็คือรำได้แต่อย่าให้แม่รู้
เอาแต่ถ้ามีความสามารถก็ให้เขาได้รู้ไปเลย
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชายถ้ารำสวยก็คือเป็นความสามารถรำได้หมดโอ้อย่าไปกลัว
เออ ใช่ไหมเล่าพร้อมสนับสนุนอยู่แล้วในเมื่อเราทำดีรำสวยทำไปเลยลูก
ใช่ เออและเห็นไหมคุณตาค่ะคุณตา
แต่ให้ดูความน่ารักเวลาเห็นคนได้แอบถ่ายแล้ว
อืม
มาตกใจนิดนึงอะไรอย่างงี้
น่ารัก
น่ารักดีเนาะอ่ะไปดูหนุ่มน้อยคนหนึ่งครับเมื่อรถแห่กฐินผ่านหน้าบ้านเขาเลยต้องออกมาโชว์ลีลาแบบนี้ครับ
ค่ะ
นี่นี่นี่เต้นอย่างเดียวไม่พอนะ
เออ <laughs> อันนี้
นี่ ไอ้เสยผมนี่แหละ ผมจะบอกให้เลยนะ
เออ
ไอ้ท่าเสยผมนี่แหละ
เออ
มีเรื่องกันมานักตอนนักแล้วไอ้เสยผมเนี่ย ว่างั้นหนูทำตอนเด็กๆเนี่ยหนูน่ารักมากหนู
เออ
แต่โตขึ้นแล้วเนี่ยพี่ขอแนะนำเปลี่ยนท่าเถอะครับ
สักสิบ เออ
พี่เห็นมาเยอะแล้วครับ
อายุสักประมาณ15-16เลิกทำนะคะท่านี้เลิกทำนะ15-16อ่ะ
ไอ้ตอนนี้น่ารัก
เออ
เชื่อผมเชื่อพี่น่ารักแต่โตไปอย่าทำอีกพอแล้ว
เออเนี่ยเอาแต่ว่าได้รับคำชื่นชมนะจากคนที่อยู่ในรถกฐินน่ะยื่นมือมาแบบนี้เลย
ผมบอกแล้วว่าน่ารักเด็กๆทำมันน่ารัก
ดีลูกดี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 เออ เออ
อ่ะงี้แล้วกันนะครับขอบคุณเขาหน่อยแล้วกันคลิปน่ารักจาก TikTok นะครับที่ใช้ชื่อว่าจี๊ด252319เอ๊ะมันเลขอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นชื่อ user เขา
แต่ TikTok เดี๋ยวนี้ไปดู user แบบนี้เจอตัวเลขเยอะๆเยอะ
จริง
จริงงง
<laughs> เอา
เอา ดูเด็กน้อยสาวน้อยคนนี้หน่อยสาวน้อยคนนี้นะคะเขาบอกว่าหนูอยากเป็นหมอ อยากเป็นหมอเอา
เดี๋ยวไปดูหมอเป็นไง
ไปดู
ไปซื้อ
ฉีดกี่
เข็มเดียว
อ๋อเข็มเดียวโอเค
ห้ามถ่ายรูป คุณหมอถ่าย
คุณหมอดุจัง
โอ้ย
เป็นไง
หมอดุนะ
หมอดูหมอดู
แล้วหมอบอกว่าอะไรรู้ไหมห้ามถ่ายเพราะว่าพอดีหมอยังไม่ได้แต่งหน้ามาจะถ่ายนะครับ <laughs> เอาเนี่ยฮะเด็กๆเขาเนี่ยเก่งขึ้นทุกวันนะ
ถ้าอยากเป็นหมอก็สนับสนุนกันไปเลย
คุณผู้ชมเรื่องต่อไปนะครับเขาบอกว่าอย่าหือกับเมีย
ยังไงอะฮะ
นี่แหละเมียให้ทำอะไรก็ทำแล้วดูนะดูนะสุดท้ายถ้าหือกับเมียจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆได้คู่กัดสะบัดข่าว
อ่ะ คู่กัดสะบัดข่าว
ว่ากันว่าเชื่อเมียแล้วจะดีเอง
ก็น่าจะดีนะ
เรื่องจริง
เฮ้ย
นะงั้นต้องเชื่อเมียครับ
เดี๋ยว
เห็นไหม จะสวอปทั้งทีเอาก็เมียบอกว่านิดเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เชื่อโป๊เขาให้
เออ ขยับไงขยับไงโดนไง
จะขยับทำไมบอกว่ามันไม่เจ็บ ผู้ชายบอกไม่เจ็บจริงด้วย
ไม่เจ็บที่จมูก
จะเจ็บตรงหัวเนี่ย
<laughs> เปลี่ยนที่เจ็บเปลี่ยนจุดดึงดูดความสนใจ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผู้ชมที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการ
ค่ะ
ติดตามนะครับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐต้องลากันไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ